ดราม่ารายวันลูกค้าเดือดกล่องสุ่มพิมรี่พายได้แต่กุญแจแล้วไหนรถเป็นแม่ค้าออนไลน์ที่ถูกจับตาอย่างมากเพราะไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็ดูจะเป็นดราม่าตลอดอย่างเมื่อไม่กี่วันก่อนในโลกออนไลน์ก็มีชาวเน็ตกำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากสำหรับพิมรี่พายแม่ค้าออนไลน์ชื่อดังนอกจากจะมีประเด็นเรื่องแป้งพริมและยังมีเรื่องชื่อที่แอบมีความคล้ายกับแพรรี่พายด้วยและล่าสุดก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งได้ออกมาทวิตข้อความว่าเธอได้ซื้อกล่องสุ่มแม่ค้าคนดังได้กุญแจรถจักรยานยนต์โดยครั้งแรกบอกว่า สองถึงสาม วันจะมีเซลล์รถติดต่อมาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์บอกว่าให้รอจนถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคมล่าสุดติดต่อไปบอกว่าจะประสานงานให้แล้วก็เงียบหายไปเลยเบอร์ติดต่อที่ให้มาก็ติดต่อไม่ได้แล้วล่าสุดช่วงเช้าของวันที่ เก้า กุมภาพันธ์เจ้าตัวได้ทวิตข้อความอัปเดตว่าทางเพจโทรติดต่อมาว่าจะส่งรถมาให้ช่วงเย็นวันนี้ค่ะได้รับยังไงจะแจ้งให้ทุกคนทราบอีกทีขอบคุณพลังโซเชียลนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนี้ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ